อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่ถ่ายมา
เดี๋ยวอันนี้จะลงอันนี้
ให้คนรู้ว่าเรามา
อันนี้จะลงช่อง YouTube
อ๋อ
เอ่อวันนี้
เอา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 
เราไปปิกนิกกันนะจ๊ะ
เราไปปิกนิกกัน
อันนี้อันนี้พี่เพนกา
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่
ใช่
อันนี้เจ๊เล็ก
อันนี้เจเล็ก
อันนี้เจ๊รอง
อันนี้เจ๊กลาง
อุ้ย
อันนี้ใหญ่ไปหมดเลย
จ้า จ้า
ปามี่ยังไม่ขึ้น
ก็พอ
โอเค
มาไม่ใช่เหรอ
จ้ะ
ปามี่เข้าไป
เดี๋ยวพวกเราไปปิกนิกกัน มาเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราถึงเมืองวีโยนะจ๊ะ วีโยเรามาจากฝั่งนู้นมาจากลาสเวกัสเซนต์จอร์จ ภูเขาหัวโล้น <coughs> ดูอุปกรณ์รถบ้านเขา อืม มี toy เยอะแยะเลย เดี๋ยวไปลองถ่ายของเขาดูสิ <laughs> เราเก็บภาพ ไว้ว่า นี่ โอ้โห อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันทางที่เราจะไปเข้าเอ่อเมือง เอ่อ Pine Valley ก็จะไปทางนู้นเป็นภูเขา พาหะที่มา โอ้โห รถเพื่อนจ้ะรถเถ้าแก่จ้ะ บี เอ็ม กับเบนซ์ ปั๊มน้ำมันมาดู ข้างหน้านิดนึง รถบ้าน รถบ้าน เทรลเลอร์ จ้ะ โอเค สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอีกแล้ว
อ่า พวกเราสามสาวจ้ะ อันนี้พี่ใหญ่
<laughs> พี่ใหญ่
อันนี้พี่รอง
ใหญ่ไปหมด
อัน
พี่
เลย
นี้น้องเล็ก
รอง อ่ะอันนี้พี่ใหญ่
อันนี้น้องเล็ก
พี่กลาง
อันนี้พี่ใหญ่
ใหญ่ไปหมด
น้องเล็ก
พี่กลางอันนี้น้องเล็ก
เลยค่ะ
พอดูก็รู้ว่าไซส์อ่ะ
จ้ะอ่า เราจะไปปิกนิกกันที่ Pine Valley อันนี้ก็อ่าจุด
ไปปิกนิกกัน ใช่ ที่นี่ที่
ที่เมืองวีโย
โยโยโย
อ่าวีโย อันนี้จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต
นะ ซูเปอร์มาร์เก็ต
มี post post office อะไรด้วย รวมรวมจะ since nineteen
มี nineteen seven seven
seventy-seven ขวัญก็เกิดได้สามสามปีเพราะว่าเฮาในเอ่อ seventy-four
เอาในอ่า seventy four โอ้
เอ
อันนี้มา
อ เออ
อ่าหลังเราเกิด
มาหลังเราเกิดสามปี
เนาะ
คนเนี้ยเปิดบอกอันบอกบอกอายุวัยรุ่นเลย
เรา nineteen seventy four มาบอกปีเกิด
เออ เดี๋ยวจะพาดูปั๊มน้ำมันอ่า
พาดูรอบๆมีแต่หนุ่มคาวบอยรูปหล่อหุ่นดีดูสิครับตรงนู้นอ่ะ
อ่าใช่เออฮะ เออใช่ใช่โอ้ย
อ่า หุ่นดีพี่สวย
อืมไป
และรวยทรัพย์
มาใช่ เขาซื้อเขาซื้อ license อะไรกันเนาะ
ซื้อไรสั้นนะไปตกปลานะ
เออ
ไป
แต่ว่าไปตกที่ตลาดมาแล้วสามตัวใหญ่
แล้วก็แล้วก็ชีส สามสาวพา
ไป ตกหอดหมูหอดหมา
อันนี้ซื้อมาฝาก
ในรถเทรลเลอร์
ฮะ เอามาฝาก
แม่ก็ไป อืม
อันนี้ อันนี้เอ่อ
เอาตั้งแต่มา
อันนี้เถ้าแก่
โอ้ยที่รักถ่ายนู่นนั่นน่ะ
เอออุ้ยจะถ่ายเถ้าแก่กับลูกสาว
เมืองนั่นน่ะ
นู่นน่ะเธอภูเขานู่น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 
เออสวยใช่ใช่เราถ่ายไปรอบนึงแล้ว
สวย
อือฮะ ในเมืองคาวบอยแต๊ๆเลย
พ่อกับลูกเฮ็ดหยังกันอ๋อพ่อกับลูกถามกันเลยพ่อกับลูก
<laughs>
ตามกล้องเอากล้องให้ลูกมา
นี่นี่นี่
ซื้อกล้องมาแต่บ่ได้ใส่
อันนี้ อันนี้มีชื่อว่านำโชคจ้า อันนี้เจ้าของจ้า
นำโชค อันนี้จะพารวยแล้วนะ
<laughs> อันนี้อันนี้ก็พารวยคันนู้นจ้า
อันนี้ อ่าพารวย
อือฮะ
อันนั้นรวยทรัพย์
อ่า
หรือว่านี่ทรัพย์จัง
<laughs> อย่าวางสัตว์ไหลมาเทมา <laughs> โอเคจ้าเพื่อนๆเดี๋ยวถึง Pine Valley แล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่
ไม่เราต้องเล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก อ่ามีอยู่เออ
สวัสดีค่ะตามมานะจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทุกอย่าง
สวัสดีจ้า
เรียนยาว สูงใช่ มีเล็ก
โอ้ยม้าเป็นฝูงเลย ว้าว
มานำโชค
โอ้ยนู่นเต็มไปหมดเลยนู่นนู่นนู่น
ลูกมา
อือหือ
งัวหรือม้าน่ะ
อันอันนั้นอันนั้นวัว
งัวนั่น
ไอไอเมื่อกี้ม้าจ้ะ
ข้าว
ให้ลูกเล่นเพราะว่าพ่อไม่เล่นไม่เป็น
เล็บ
ตรงนี้คือ
อย่าเพิ่งถาม
Sorry มองทำไม
ช้าตกถนน มันจะรีบๆหลังๆมันจะซูม auto
เนี่ยลูกไปแล้ว
แล้วก็หันไปมุมนู้นด้วย
ไปเอา
นี่คือทางเข้า Pine Valley เรา มีฟาร์มวัวด้วย
มีธงชาติไทยด้วย
โอ้ยธงเต็มเลย
ธงชาติไทย
Yeah. Uh, welcome to Pine Valley Saint George.
โอ้ยชิไปซื้อบ้านที่นี่ดอก
โอ้ยเป็นแบบอันนี้เนาะตาออนซ่อน
โอ้ดูเยอะจังเลย
Yeah.
แล้วจะ แก่แล้วเรามาซื้อบ้านอยู่นี่ไหม
Beautiful.
มีเล็กด้วย
อ๋อสวยมากเลย
จ้ะ
In a quarter of a mile, at the stop sign, turn left onto East
บ้านสวย
โอเค
Pine Valley Road, then you will have reached
จะลูกปิดได้จ้ะ
อันนี้อะไรอะโบสถ์เหรอ
onto East Pine Valley Road, then you will have reached your destination.
ใช่จ้ะ เอ่อไม่เป็นบ้านเก่า
เหรอ
อ่าฮะ อันนี้เป็นร้อยร้อยปีเลยนะเธอ
อืม
ก็ก็ก็น่าจะใช่โบสถ์ใช่ เมื่อก่อนเป็นบ้านแล้วก็มาทำเป็นโบสถ์ เนี่ยบ้านหลังนี้ก็
โอ้นี่น่าอยู่จังเนี่ย
เนี่ย เธอ เธอดูบ้านหลังนี้ เนี่ย
น่ะ
อ่า
ขายเปล่าเนี่ย
อ๋อสวยจัง
เนี่ยเป็นร้อยร้อยปีเลยนะเนี่ย
เอามาอยู่แล้วร้อยปีแล้วอ่ะ
เออ เออ
ว้าว
แล้วก็ดูคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าบ้านทุกคนเลย
เอ้า เราจะไปไหน
จ้ะ ก็คือไม่ไม่มีหลงเราบัดที่นี่
เอามองจับจ้าไปเท่มองสวย
อือฮึ โอ้ย สวยๆจ้ะ มันมีบ้านพักตากอากาศให้เราเช่าด้วยนะเธอ โอ้ยอากาศดีมากเลย ใช่ค่ะ Steakhouse ว้าวคือบ้าน
ๆมันกำลังสร้างใหม่นะ เป็นเป็นวิลเลจ
เขาจะสร้างขาย
อืม ตอนนี้เราก็มาถึง Pine Valley แล้วนะจ๊ะ
ต้องลงไปเล็กเหรอเจ๊
ชมต้น เราก็จอดอยู่ข้างบนนี่แหละ เราก็ชมวิวจุดที่ เอ่อเราปิกนิกนั่นแหละจ้ะ
เอาไปเอา เอาปิกนิกก่อนนะเนาะ
จ้ะ
เอาเตากันเอา
อือฮึ คือ space อันไหนว่างเราก็จองเลยจ้ะ
ไปลักไป ไป
อืม
ข้างหลังคอยเบิ้งข้างหน้าจะเบิ้งเอา
<laughs> ตอนนี้เราถึง Pine Valley แล้วนะคะ เดี๋ยวพาชม พาชม Pine Valley เมื่อก่อนมาบ่อยมาก ตอนพี่นินเล็กๆ มาแคมปิ้งมาตกปลา นี่เลยความงามของธรรมชาติ วันนี้คนจะเยอะหน่อยเพราะว่า Labor Day เนาะ Hello, did you guys catch any fish? <laughs> Nice, it's beautiful day. Uh-huh. สวัสดีค่ะ Pine Valley จ้า Oh, he's so friendly. นี่เลยจุดที่เราถ่ายรูป ธรรมชาติสวยงาม ชอบมากเลย ดูดิดูดิ นี่เลยจ้า สวยงาม สวยงาม เอาเอาไปที่หกไปแตะไปที่หกสิบนะลูก มันถึงจะชัด
ใช่หันหลังหันหน้าไปหรือเปล่า
ฮะ
หรือดูแต่ตูด
ได้อะฮะ เอาตอนนี้บอกบอกเพื่อนๆด้วยเราอยู่ที่จุดใด
เดี๋ยวเธอต้องบอกเขาสิอยู่ที่จุดใด
อ่าอยู่ที่ Pine Valley ที่สันเขื่อน Pine Valley ไง
อ๋อพายวาลีที่สันเขื่อนจ้า
อ่า
สวยงามเหมือนคนเดินเลยนะเนี่ย
สวยงามใช่ใช่นางแบบก็สวยวิวก็สวย
ดูสิเนี่ย นางแบบก็สวย คนถ่ายก็สวย
เออใช่ตากล้องยิ่งสวย อ่าฮะ ธรรมชาติจ้า
เออเอา อ๋อแม่ก็ลืม โอ้ซื้อมาตั้งแต่มา ไม่ได้ใส่
Pine Valley จ้า สวยงาม
เอามืออาชีพเนาะ
ดูก่อน
ไม่ดี
อันนี้ไม่ถ่าย
เอาไหมไปไหน
ฮัลโหล <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมธรรมชาติที่ Pine Valley นะคะ อันนี้ฝั่งนี้ Dean Garner จะมี campground มีปิกนิก มีตกปลาด้วยนะคะ ถิ่นเดิมจ้าถิ่นเดิม มา playground
My playground, my first time.
ใช่ <laughs> Your first time
But uh, yeah.
since since Kinin a little boy, now Kinin seventeen already.
มีฉลามด้วย ฉลาม
เอา คือวางสั้น
ละ
น้ำหน้าตรงนู้นดิ
มีพญานาคพร้อมนี่ไง
สวยงามจ้ะ
นั่ง อยู่ก็นั่งชม
เอาเธอหันมาคุยกับกล้องหน่อย
อ่ะ อ๋อ วันนี้เราพามา
ปิกนิกกัน
ปิกนิกชมสวน
อ่าฮะ เป็นวันแรงงานของอเมริกา
อ่าเป็นวันแรงงานของอ่าอเมริกา
ใช่
แต่เป็นวันหยุดของเรา
ใช่
เพราะว่าเราไม่ทำงาน
อือฮึ ฮะ
อ่ะ
ออกกำลังกายแก่แล้ว
มาออกกำลังกายมา
จ้า
อ่า
แก่แล้วออกกำลัง
สูดอากาศ
ยน
กาย
บริสุทธิ์เนาะอากาศบริสุทธิ์สวยมาก
ธรรมชาติใช่ สบายสบาย
ไม่ไม่ไม่
ดูน้ำน้ำสวยมาก
มามาเก็บเห็ดผึ้ง
เก็บเห็ดเพิ่ม
มาเก็บเห็ดผึ้ง
ยังไม่เห็นจักดอกเลย
ดูสิหน้าต้นไม้ใหญ่สาธุ
จักอยู่ใส
อันนี้ก็นางแบบอ่าประจำต้นไม้ คือเขาสวยกว่าฉัน
นาง นางนางอะไรน่ะ
ไม่ใช่นางไม้ครับพี่แต่นางแบบที่สวยงาม
เดี๋ยวนางแบบอีกคนก็มา
อาตาม
เดี๋ยวจะขอสักสามตัวสองตัว
เพราะว่าอันนี้ เอ่อ เอ่อ เดี๋ยวจะกลับไปซื้อลอตโต้นะคะ
เอาแป้งไหมเอาแป้งไหมเอาแป้งไหม เอาสามตัว
ขอ จ้ะโอเคลูก
คือเอามาโปะเราอย่างนี้ล่ะ
หรือว่ายี่สิบห้าวิก็ได้ลูก
ป้าดย่านดินี่
ปาดปาดปาดให้เจ้าขึ้นจังใดนี่
อุ้ยเห็นนางสะย่านย่าน
เอาเอาเธอได้บ่
ได้ได้อุ้ยสบายมาก
เอา สบายมาก
ว้าว
ก้นน่ะ
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอ่าทีนี้ขอรูปลูก
จ้า
จ้า